เฮ้ยนั่นใช่มารีฟไหมใช่ไหม โอ้นั่นมันมารีฟร่างสองอ่ะโอ้เฮ้ยมารีฟนั่นไงเจอมารีฟแล้วโอ้มารีฟ เจอได้แล้ว อ้าว ท่าเบาๆเชลสมิธ โอ้ชอลอไหม เออ แท็กเกิล อย่าตาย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 อ้าวมารีบตายแล้วอ่ะเวลน้อยเกินไป ต้องไปเอาเกราดอนมา ก็มีแล้วนี่ ในมีแล้วนี่ จะไม่มีทางหรอกนะ ก็มามาจอรนะก็มามาจอ ก็จับดิ ตัวบินอ่ะ บอร์มูฟ บอร์มูฟถ้าเบาไปหน่อย ต่อไป แพ็ค เออเนี่ยแรง ถ้าแพ็ค ตัวแพ็ค ว้าว อะไรเหรอ เรามีงานต้องเก็บเวลอยู่อ่ะอีกนานเลย จอปรอรอ อ๋อแฟนตาซี7คิดว่าไม่รู้เหรอแฟนตาซี7ทำไงก็ถามโมแฮมแฟนตาซี7เป็นโปรแกรมตัดต่อ ถามโมแฮมดิ หลังไมค์ หลังไมค์ หลังไมค์ค่อยคุยเรื่องนี้ นี่มันมารีบร่างสองอ่าว วิโรธาสู้ก็ต้องเจออัพตัวนี้ให้ได้เวล69เป็นงานที่หนักมาก จะไปทำไมอ่ะเปียโรอ่ะ เอาไปล่ะเปียโร เฮ้ยมาลิฟหรือเปล่าไม่ใช่ไม่จับ อุ้ยม้าไฟเต็มเลยมีกระทิงด้วย กระทิง